ว่าจะต้อง
เมย์น่ะต้องเอาสายยางมาใส่ให้ป๊าป๊า ใส่อีก
เอาล่ะ
ไม่เอาไม่ลงตะกร้าไม่เอาไม่ลงตะกร้า
อ่ะป๊าป๊าไปเปิดน้ำ
ใช่ป๊าป๊าต้องเปิดน้ำให้เมย์ เดี๋ยวดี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  เอามือออกเอามือออก เอานะกระเด็นแล้ว อ่ะไม่บิดตรงนี้บิดตรงนี้มาเยอะ
ให้ถึง
ๆบิดมันตรงเลข10
ให้ถึง
เลข10บิดออกแรงบิดมาตรงเลข10